สวัสดีครับผมปอนครับ
สวัสดีค่ะโอครับ
กิฟค่ะ
อยู่กับพวกเรา สาม คนอีกครั้งนึงนะผมกับช่อง IPOND TV นะครับ นี่ก็จะเป็น Reaction กับตัว MV
อือฮึ
เป็นเพลงประกอบซีรีส์นิ่ง
ครับ
ใช่
เฮียก็หาว่าซื่อ ซึ่งปล่อยมาวันนี้ก็คือเพลงไอ้คนน่า
คนน่า
น่า
รัก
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 My Cutie Pie นะครับ
ครับผม
ฮะ
ผมก็คือร้องโดยน้อง NuNew นั่นเองนะครับผมก็อย่ารอช้าเลยเดี๋ยว
อืม
จ้ะ
เราไปดูตัว MV พร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับผม
โอ้
ถ่ายสวยมาก
โลสวยด้วย
งานภาพเนี่ยต้องให้เขาจริงๆ โอ้โ
โอ้เตียง
โอ้โห
ห
สวยอ่ะ
ตั้งใจถ่ายมากเลยอ่ะ ไอ้คนนั่นแหละ
ไอ้คนน่ารัก
เจ้ย
เฮ้ย
เออน้องน่ารักจริง เฮ้ย
อ๋อมีหนูเกลือสองแบบ
อ๋อมีเออใช่ใช่ใช่
<laughs>
น่ารัก โอ้
อันนี้เป็นลุคน่ารัก
เฮียเหลียน
เออ
โอ้
อุ้ย
มีท่าเต้นด้วย
อะไร
มีท่าเต้นด้วย
<laughs> น่ารัก
เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย
อุ้ย
<laughs>
แล้วเฮียไม่มาเต้นเหรอเฮีย
เฮียทำงานอยู่
<laughs>
น่ารักเหรอ
อืม ไอ้คนน่ารัก
โอ้ย
My Cutie Pie
เฮียเหลียนสนใจหน่อย โอ้โห
เฮียเฮียไม่สนใจน้องเลย
คุณซีก็หล่อ
จริงโอ้แล้วแบบคุณซีหล่อมาก
โอ้
มาดเขาแบบได้เลยอะ
เฮียเหลียนหนูเกื้อน่ารักขนาดนี้
จริงเป็นเราอะ
สนใจกันสนใจกันบ้าง
เฮ้
ไอ้คู่
โอ
ยคนเดีย้วกับยายอี้
หนึ่ง
กับคนเดียวใช่ไหม
เออ อ่านี่คนเดิม
อ่า <laughs>
อยากหยิกแก้มอะ <laughs> น่ารัก
ข้างรัก
เฮ้ยคนที่เหลือสิบเสมอใช่ปะ
สินเสมอ
นี่ โอ้ เพลงสี่สิบแปด มาแล้ว
อุ้ย
เฮ้ย เต้นหมดเลยสามคู่
นี่มันต้องอย่างนี้
เออเอ้ยน่ารัก
เออ โอ้ยน่ารัก แล้วชุดแบบว่าเป็นแบบคนละสีเลยนะ
เออ
เอาใจกับเธอ เฮ้ย น่ารักทุกคู่
ใช่
โอ้ย
โอ
โอ้ย
้
ดีทุกคู่เลยอ่ะ
จริง เอ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้โห โอ้น้องนันปุ๊กปิ๊กมาก
จริง
โอ้โห
อ๋อนี่อีกลุคนึง
เออเท่เท่
เท่เท่เท่
โอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
ชอบที่แบบทุกคนได้มาเต้นด้วยกันอ่ะ
ใช่
ใช่
เออ ชอบคุณซีเต้นอ่ะ
เนาะ
เต้นแบบหน้านิ่งเต้นแบบหน้านิ่งเออ
แบบแบบหน้าเขาก็ยังแบบบุคลิกเดิมอะเนาะบุคลิกแบบว่า
keep character
เออเฮียเหรียญอะ
โอ้
อ่านี่ในซีรีส์โอ้อยากดูแล้วอยากดูแล้ว
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้วสิบเก้ากุมภาพันธ์ทุกคน โอ้โ
ไอ้คนน่ารั
น่ารักน่ารักจัง
ห
ก
เลย
คนน่ารัก
น่ารักมาก
น่ารักมาก
จริงๆคือต้องแยกก่อนเรื่องเพลงเนี่ยเพลงก็คือแบบ
อืม น่ารักอยู่แล้วเพลงดีอยู่
น่ารักอยู่แล้ว
ใช
แล้วเอ่อ
เพลงแบบเพราะมากแล้วนิวร้องได้อย่างแบบเพราะจริงๆแล้วมาบวกกับ
ใช่
MV คือแบบเขาแบบตั้งใจทำออกมามากๆอ่ะ
อืม
แบบตั้งใจถ่ายตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยแสงสี
เนาะ
งานภาพงานแสงดี
ชุดเชิ้ตเออ อย่างดี
เรานูนิวน่ารักมาก
ใช่
มากแบบมากมาก
น่ารักมาก
อยากหยิกแก้มอยู่ไม่มัน
มาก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 
ๆคุณซีก็คือหล่อมากมาก
เขี้ยว
จริง
มาก
คุณซีคือแบบหล่อมากแค่ตอนนั่งทำงานก็คือมาดเฮียเหลียนก็คือหล่อแล้ว
เนาะ เออ
เออ
แล้วเซอร์ไพรส์ให้เราด้วยการออกมาเต้นด้วยกัน
ตอนแรกยังแซวเลยว่าเอาไม่ออกมาเต้นกับน้อง
กับน้อง
เออไม่สนใจน้องเลยเหรอ
หน่อยหรออะไรอย่างงี้
ยังแกล้ง
อะไร
เออ
เป็นนิ่งๆไง
อย่างงี้
เออ
นิ่งๆอยู่แล้วก็ให้แบบว่าอีกคนนึงใส่หน้ากากออกเต้นออกมาเต้นก่อนอะไร
อืม
อ่า
อ่ะฮะ
อย่างเงี้ยสุดท้ายตอนหลังก็คือมาเต้นแล้ว
ทนไม่ไหวทนความน่ารักของน้องไม่
เซอร์ไพรส์
เออใครจะทนไหว
ไหว ใช
อืมทั้งสาม
่
ก็แบบ
คู่โอ้โห
เออมาพร้อมกันสามคู่
อือหือ
อืม
แล้วชอบที่เขาแบ่งออกมาเป็นสองชุดเนาะชุดแรกก็แบบแบบว่าชุดแบบทางการทางการเรียบร้อยหน่อยอ่ะ
เพราะเพราะว่าเราจะรู้อยู่แล้วว่าหนูเกื้อเนี่ยต้องต้องมีสอง
เออมีสองบุคลิก
ใช่
บุคลิกเอออะไรอย่างงี้
เออ สองโลกสองโลกเออมา
สองเขาเรียกว่าไงนะมีลุคที่เป็นตัวเองจริงๆกับลุค
สองลุคเออสองลุค
เออ
ที่อยากให้เฮียเหลียนเห็นเอออะไรอย่างงี้
เอออะไรอย่างนี้แล้วก็มาพร้อมกันก็คือสามคู่
อืม
แล้วแต่ละคู่คือน่ารักมาก
น่ารักน่ารักจริง
อืมเคมีดี ทั้งสามคู่เลยอ่ะเออ
น้องนัทอะปุ๊ก
ปุ๊ก
น่า
ปิ๊
ปิ๊
รั
ตัวเล็กตัวน้อย
จริงเนาะอะไรอีกอ่ะอีกคู่หนึ่งก็แบบน่ารักคู่ของน้องติวเตอร์กับยิมใช่ไหมโอ้โหน่ารักหมดเลยแล้วแบบเต้นด้วยกันพร้อมกันสามแบบ
อืมติวเตอร์กับยิมใช่
อืม
สามคู่อ่ะแล้วชอบ
มันเลยยิ่งเสริมความน่ารักเข้าไปอีก
ใช่มันดีมันดี
เออ แล้วชอบที่แบบทุกคนแบบตั้งใจเต้นตั้งใจอะไรรู้สึกว่าเออเขาซ้อมกันจริงๆอ่ะไม่แบบตั้งใจ
อืม อ่าฮะ
ตั้งใจทำผลงาน
ที่มาเพื่อแบบเอ็ม
อืม
วีได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วชอบสุดคือคุณซีเต้น
ใช่
ครับ
มือแขนก็เต้นไปแต่หน้า
อืม
แต่หน้า keep keep character เป็นเฮีย
ฉันยังคง keep เป็นเฮียอยู่แต่ยังมีความยิ้มนะให้เห็นถึงว่าอ่ะตกเสน่ห์ของหนูเกื้อแล้วอะไร
ใช่ใช่ใช่ อืม
ยิ้มนิดๆ
อย่างเงี้ย
อ่ะฮะ
หน่อยๆอ่ะฮะ
เออเอ้ยน่ารักจริงๆว่ะ
น่ารักน่ารักน่ารัก
จริงดูแล้วแบบว่ายิ้มตามอ่ะ
สมกับชื่อเพลงไอ้คนน่ารักเออ
ใช่
จริงแบบไอ้คนน่ารัก
น่ารักทุกคนเลย
แล้วจริงๆแล้วก็นั่นแหละแล้วก็โยงไปที่ตัวของซีรีส์
อ่ะฮะ
ครับ
ซึ่งซีรีส์นี้คือใกล้จะ on air แล้วนะครับในวันที่สิบเก้า กุมภาพันธ์เอง
อือฮึ
ยังไงก็อย่าลืมไปรับชมในตอนแรกกันด้วยนะนะครับผมโอเคแต่นี้ก็จบแล้วนะครับสำหรับ
ครับ
Reaction กับตัว เอ็ม วี เพลง My Cutie Pie ไอ้คนน่ารักนะผมจากน้อง NuNew นะครับก็หวังว่าทุกจะ enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็ฝากแท็ก IPOND TV ใน Twitter ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราสามคนก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ไปเจอกันใหม่ทีนึงกับ Reaction ในคลิปหน้านะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ